ท่านนักบวชท่านเป็นผู้มีผิวพรรณดังทองคำกุมาริกาหรือลูกสาวของข้าพเจ้าก็มีผิวพรรณดังทองคำลูกสาวของข้าพเจ้านี้สมควรแก่ท่านข้าพเจ้าจะยกลูกสาวนี้ให้เป็นภรรยาของท่านเพื่อท่านจะได้เลี้ยงดูต่อไป
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับท่านผู้ชม FC เพื่อนๆพี่ๆปู่ย่าตายายลูกหลานทั้งหมดนะครับที่ติดตามช่องอาจารย์เช้า Channel ซึ่งเป็นช่องที่นำเรื่องเล่าของพระพุทธศาสนาโดยตรงจากพระไตรปิฎกมาเล่าสู่ท่านฟังมาระยะหนึ่งแล้วนะครับก็มากกว่า100เรื่องแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องที่ยังอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 25 นะครับหน้าที่ 497 นะครับซึ่งเป็นเรื่องของมาคันธียพราหมณ์ที่จะยกลูกสาวที่แสนสวยของตนให้กับพระพุทธเจ้านะครับมีความสุขมีความกระตือรือร้นมากเลยที่จะยกให้เพราะเห็นว่าพระพุทธเจ้านี่รูปร่างผิวพรรณเนี่ยก็สดสวยงดงามนะเรียกว่ารูปหล่อเหมือนกับลูกสาวของตนซึ่งมีรูปร่างผิวพรรณก็สวยงามสุดยอดเหมือนกันนะครับก็เลยคิดว่าเหมาะสมกันที่สุดก็อยากจะยกให้เป็นภริยาของพระพุทธเจ้าซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็เคยนำมาเล่าไปหนหนึ่งโดยย่อๆแล้วนะครับเพราะว่าในช่วงที่นำเรื่องการสร้างพระพุทธรูปปางต่างๆมาเล่าเนี่ยก็เป็นพระพุทธรูปปางนี้ครับปางที่ประทับรอยพระบาทเพื่อที่จะให้มาคันติยะหรือภรรยาของมาคันธียะพราหมณ์เนี่ยได้ดูก็เป็นเรื่องเล่าเดียวกันครับแต่ว่าตรงนี้จะมีความพิสดารแล้วก็มีความละเอียดมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูครับว่าพระพุทธเจ้านั้นซึ่งในครั้งพุทธกาลก็ถือว่าเป็นบุรุษรูปงามเป็นเจ้าชายที่ รูปหล่อสมสัดสมส่วนมีสัปปุริสลักษณะเขาเรียกว่าลักษณะของสัตบุรุษนั้นครบทุกประการนะครับแล้วยิ่งได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเวลาไปไหนก็มีวรรณะผิวกายที่เปล่งรัศมีออกมาดูผ่องใสประดุจทองคำเพราะฉะนั้นใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็หลงแม้กระทั่งมาคันธียพราหมณ์ซึ่งหาลูกเขยมานานหลายปีแล้วก็ยังไม่เจอใครที่มีความสมบูรณ์พร้อมเหมือนกับพระพุทธเจ้าซึ่งตอนนั้นเนี่ยมาคันธียพราหมณ์ก็ไม่รู้ว่าเป็นพุทธเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงดูน่าสนใจน่านำมาเล่าสู่กันฟังว่าเมื่อมีคนเอาลูกสาวแสนสวยระดับนางงามจักรวาลเนี่ยมายกให้พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจะทรงทำอย่างไร เรื่องนี้ มีมาในมาคันธียสูตรคัมภีร์สุตตนิบาตคุตตกนิกาย และอรรถกถาในคัมภีร์ปรมัตถทีปนี คือในอรรถกถาแห่งมาคันธียสูตรคัมภีร์ปรมัตถทีปนีโดยเล่าเอาไว้ว่าครั้งหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่กรุงสาวัตถี ได้ทอดพระเนตรดูโลกด้วยพุทธจักขุญาณ ในเวลาจวนจะใกล้รุ่งก็ได้ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ของพราหมณ์ผู้ที่มีชื่อว่ามาคันธียะ ซึ่งอยู่ใน กัมมาสธรรมนิคม ในแว่นแคว้นกุรุพร้อมทั้งประชาบดีด้วย แล้วก็เสด็จจากกรุงสาวัตถีไปในที่นั้นได้ทรงนั่งเปล่งรัศมีซึ่งมีสีดุจทองอยู่ในป่าแห่งหนึ่งใกล้กัมมาสธรรมนิคมในขณะนั้นมาคันธียพราหมณ์ก็ได้ไปณที่นั่น เพื่อล้างหน้าได้เห็นรัศมีดังสีทองก็เหลียวดูข้างโน้นข้างนี้ด้วยคิดว่า
นี่มันอะไรกัน
พอมองไปก็ได้เห็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรมศาสดา แล้วก็มีใจร่าเริงยินดีดีอกดีใจมาคันธียพราหมณ์นั้นที่แท้ก็มีธิดาอยู่คนหนึ่ง มีผิวพรรณดังทองคำเช่นเดียวกัน กุมารทั้งหลาย มีขัตติยกุมาร หรือบุตรของเศรษฐีเป็นต้น ได้พากันไปสู่ขอ แต่ก็ไม่มีใครได้นางไปครอบครอง ด้วยพราหมณ์มาคันธิยะมีความเชื่อว่า
เราจะต้องยกธิดาของเราให้แก่สมณะผู้มีผิวพรรณดังทองคำเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเมื่อมาคันธียพราหมณ์ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็คิดว่า
สมณะนี้มีผิวพรรณเสมอด้วยบุตรธิดาของเรา เราจะยกธิดาของเราให้แก่สมณะนี้
เมื่อเขาคิดดังนั้นแล้วเขาจึงรีบกลับไปเรือนบอกนางพรามณีผู้เป็นภริยาว่า
นี่เธอ เราได้เห็นบุรุษผู้มีผิวพรรณเสมอกันกับธิดาของเราแล้ว เจ้าจงแต่งตัวให้ธิดาของเรา เราจะยกบุรุษนั้นให้เป็นสามีของภรรยาเราของบุตรธิดาของเรา
พราหมณ์กล่าวด้วยความตื่นเต้นแล้วก็ดีใจละล่ำละลักเรียกว่าพูดผิดพูดถูกเลยนะครับ เมื่อนางพรหมณีได้ให้ธิดาของเธออาบน้ำชำระร่างกายด้วยน้ำหอมเสร็จแล้วก็แต่งตัวให้ไปด้วยเครื่องนุ่งห่มและดอกไม้กับเครื่องประดับต่างๆอยู่เช่นนั้นก็พอดีถึงเวลาที่พระพุทธองค์ออกบิณฑบาตเรื่องนี้ความจริงก็คือนะครับพระพุทธองค์ในช่วงเวลาที่พระองค์ได้ส่งยานไปดูสรรพสัตว์ผู้ซึ่งมีบุญญาบารมีถึงพร้อมเนี่ยนะครับส่วนมากก็จะอยู่ในช่วงประมาณตี 3ถึงตี 5นะครับ ตี 3ตี 4ตี 5ในช่วงนี้แหละทรงตรวจดูเวไนยสัตว์ ครั้นพลอยเห็นแล้วเนี่ยพระองค์ก็จะเสด็จไปโปรด ก็คือเสด็จไปในช่วงตี 4ตี 5ก็เรียกว่าย่ำรุ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อพราหมณ์ตื่นขึ้นมาตอนตี 5เพื่อที่จะทำภารกิจของตนเองเนี่ยก็ได้เห็นพระพุทธเจ้าซึ่งมีรัศมีดุจทองคำอยู่ในป่าก็รีบกลับไปบ้านนะครับในขณะที่พราหมณ์เนี่ยกลับไปบ้านให้ลูกสาวแต่งเนื้อแต่งตัวสวยงาม ที่จะนำมาพบสมณะที่ตนเองเห็นและก็พอใจเนี่ยนะครับ ก็เป็นเวลา รุ่งเช้าพอดีซึ่งเป็นเวลาที่พระพุทธองค์ก็จะต้องเสด็จออกบิณฑบาตเมื่อเป็นดังนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ก็ได้เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในกัมมาสธรรมนิคม หันมากล่าวถึงพราหมณ์กับภริยานะครับก็ได้พาธิดาไปถึงที่ประทับของพระผู้มีพระภาคเจ้านางพระมณีไม่เห็นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ณที่นั้นจึงเหลียวดูข้างโน้นข้างนี้ ได้เห็นแต่หญ้าที่ปลูไว้สำหรับประทับนั่งเท่านั้น ที่ประทับนั่งและรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่เปลี่ยนแปลงไปด้วยกำลังอธิษฐาน คือหญ้าที่ปูนั่งนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จลุกไปแล้ว ก็จะปรากฏเหมือนไม่ได้ประทับนั่ง ส่วนรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั้น ตามปกติย่อมจะไม่ปรากฏ ถึงจะเหยียบลงไปในทราย หรือในโคลนก็จะไม่ปรากฏรอยเท้า เว้นแต่พระพุทธองค์จะทรงอธิษฐานให้ปรากฏเท่านั้น จึงจะปรากฏให้ผู้คนได้เห็น เพราะฉะนั้นนางพรามณีผู้มีความรู้ในตำราพราหมณ์ ได้เห็นที่นั่งและรอยพระบาท ซึ่งมีลักษณะสันฐานผิดกับรอยเท้าของคนทั้งปวง จึงถามพราหมณ์ขึ้นว่า พราหมณ์ พ่อพราหมณ์เป็นหญ้าที่ปูนั่งของสมณะนั้นใช่หรือไม่ พราหมณ์ก็ตอบว่าจ้ะจ้ะจ้ะใช่แล้วใช่แล้ว นี่แหละเป็นหญ้าที่สมณะนั้นปูนั่งอยู่ นางพราหมณีจึงว่า ถ้าอย่างนั้นสงสัยว่าเราจะมาเก้อเสียแล้วล่ะพ่อพราหมณ์เอ๋ย พราหมณ์จึงถามว่าอ้าวเพราะอะไรล่ะ นางพราหมณีก็ตอบว่า เนี่ยท่านดูเอาเถิด หญ้าที่ปูนั่งนี้ก็เหมือนกับไม่มีคนนั่ง ที่นั่งเช่นนี้ไม่ใช่ที่นั่งของผู้ที่ยังเกี่ยวข้องกับกามอารมณ์เลย พราหมณ์จึงกล่าวว่า
เมื่อเรากำลังแสวงหาสิ่งที่เป็นมงคลอยู่เช่นนี้ เจ้าอย่าพูดสิ่งที่ไม่เป็นมงคลสิ
นางพระมณีก็เที่ยวดูรอบข้างโน้นข้างนี้อีก ก็ได้เห็นรอยพระบาทของพระพุทธเจ้า จึงบอกพราหมณ์ขึ้นมาว่า รอยเท้าเช่นนี้เนี่ยเป็นรอยเท้าของผู้ใด ผู้นั้นน่ะดูแล้วตามลักษณะจะไม่ติดอยู่ในกามอารมณ์ พราหมณ์จึงว่า
เธอรู้ได้อย่างไร
เมื่อนางพรามณีจะแสดงให้เห็นด้วยกำลังความรู้ของตน จึงกล่าวขึ้นว่า ธรรมดาคนที่มีราคะ มีความรักใคร่ยินดี รอยเท้าย่อมจะกระโยงตรงกลาง ส่วนคนที่ยังมีโทสะหรือมีความโกรธอยู่ รอยเท้าก็จะย่อมหนักไปทางส้น ธรรมดาคนที่ยังมีโมหะคือความลุ่มหลงอยู่ รอยเท้าก็จะหนักไปทางปลาย เป็นรอยเท้าที่หนักแน่นไปทางปลายเท้า แต่รอยเท้าที่เราเห็นอยู่นี่ มันเป็นรอยเท้าของผู้ที่เปิดเครื่องมุงบังของโลกได้แล้ว เมื่อนางพรามณีซึ่งเป็นภรรยาของมาคันธียพราหมณ์ก็ต้องเรียกว่ามาคันธียพรามณีนั้น ทั้งสองคนได้โต้เถียงกันอยู่อย่างนั้นเนี่ยก็เป็นเวลาที่พระพุทธองค์เสวยภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วก็เสด็จมาอย่างที่นั้นพอดี นางพรหมณีพอแลเห็นพระพุทธเจ้า ได้พิจารณารูปลักษณ์ของพระพุทธเจ้าอันประดับด้วยลักษณะอันประเสริฐล้อมด้วยพระรัศมีข้างละ1 วาจึงถามพราหมณ์ว่าผู้นี้น่ะหรือคือผู้ที่ท่านได้แลเห็นพราหมณ์ก็ตอบว่าถูกแล้วนางพรามณีจึงว่าท่านผู้นี้จักไม่เกี่ยวข้องกับกามารมณ์แน่การมาของพวกเรา เพื่อที่จะยกลูกสาวให้กับท่านผู้นี้น่าจะไม่สำเร็จประโยชน์เป็นแน่แท้เมื่อคนทั้งสองนั้นพูดกันอยู่อย่างนี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ประทับนั่งลงบน หญ้าที่ปูด้วยหญ้าครั้งนั้นพราหมณ์จึงจับมือธิดาด้วยมือซ้าย ถือน้ำเต้า ด้วยมือขวาเข้าไปใกล้แล้วกราบทูลว่า
ท่าน สมณะ ท่านเป็นผู้มีผิวพรรณดังทองคำ กุมาริกา บุตรสาวนี้ของข้าพเจ้าก็มีผิวพรรณงดงามดุจทองคำ ลูกสาวข้าพเจ้านี้สมควรแก่ท่านเป็นอย่างมาก ข้าพเจ้าขอยกให้เป็นภรรยาของท่าน เพื่อท่านจะได้เลี้ยงดูสืบต่อไป
ว่าแล้วก็เดินเข้าไปใกล้ตั้งใจจะมอบถวายแล้วก็ยืนอยู่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่ได้ตรัสกับพราหมณ์เลย ทรงทำเป็นเหมือนกับผู้อื่นคือตรัสขึ้นว่า
ความพอใจในธรรมเนียมแห่งคนคู่ ไม่ได้มีแก่เราแล้ว เพราะได้เห็นนางตัณหา นางราคา นางอรดีเลย เหตุอะไร ความพอใจ ในหญิงธรรมดาของคน ทั้งคู่ หรือการครองคู่กับผู้หญิงนั้นจักมีแก่เราเพราะได้เห็นรูปกายอันเต็มด้วยบุตรด้วยมูดด้วยครีดของบุตรสาวท่านเช่นนี้ เพียงแต่เท้าของเราเราก็ไม่ต้องการที่จะให้ถูกต้องตัวธิดาของท่านแล้ว
ในตอนนี้นะครับ เหมือนเป็นการกล่าว ที่เรียกว่าหักด้ามพระด้วยเข่าเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งพูดแต่ว่าก็ไม่ได้หันผินหน้าไปทางพราหมณ์สักทีเดียว นะครับทรงผินพระพักตร์ไปเหมือนกับพูด กับใครก็ไม่รู้แต่ว่าในที่นั้นมันก็มีแค่3คนที่ได้ยินนะครับเรื่องนี้พระอรรถกถาจารย์ท่านก็เกรงว่าเราจะไม่เข้าใจอีกนะครับ ก็เลยอธิบายว่าเมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ใหม่ๆเนี่ยก็ได้ประทับอยู่ที่โคนต้นไม้อชปารณิโคตนะครับก็คือโคนต้นไทรนะตรงนี้นะ ธิดามารทั้งสามก็คือนางตัณหานางราคานางอรดีก็ได้ไปเฝ้าทูลเล้าโลมด้วยกายวาจานานาประการ แต่พระพุทธองค์เนี่ยก็ไม่ทรงได้ จิตใจมีจิตใจอ่อนไหวเพราะฉะนั้นเมื่อพราหมณ์เนี่ยทูลถวายธิดา ซึ่งก็ถือว่าต้องสวยน้อยกว่าทั้งสามนางนั้นแน่นอนเนี่ยนะครับ จะยกเอาพระพุทธองค์เนี่ยจึงได้ยกเอา ความเก่าเมื่อเกิดขึ้นในครั้งนั้นเนี่ยมาเล่าให้กับ พราหมณ์ที่อยู่ที่นั้นเนี่ยได้ฟัง ก็มีพราหมณ์มาคันธียพราหมณ์มาคันธียพรามณีแล้วก็ลูกสาวนะครับดังนั้นเนี่ย ในมาคันธียสูตรเนี่ย ก็จึงได้เล่าต่อไปว่ามาคันธียพราหมณ์เนี่ยก็คิดว่า
ธรรมดาบรรพชิตที่สละกามารมณ์ของมนุษย์ออกไปบวชนั้นเนี่ย เมื่อต้องการกามารมณ์ที่เป็นทิพย์ทั้งนั้น ก็สมณะนี้ไม่ต้องการกามารมณ์ ที่เป็นทิพย์บ้างหรือธิดาของเรานี้ก็จัดว่าเป็นกุลสตรี ที่ มีผิวพรรณมีความสวยงามดุจดังแก้วมณีคล้ายกับเป็นทิพย์เหมือนกัน
เมื่อคิดดังนี้แล้วพราหมณ์ก็จะได้ทูลขึ้นตามความคิดของตนเองว่า
เราจะมอบบุตรสาว ที่จะให้ความสุขท่านดังทิพย์นี้ให้แก่ท่าน ขอท่านจงรับเถิด
คำกราบทูลของพราหมณ์ก็มีในบาลีมาคันธียสูตรเช่นเดียวกันนะครับ ว่าถ้าท่าน คือพราหมณ์พอทูลถวายแล้วก็ถามต่อไปอีกว่า
ถ้าท่านไม่ต้องการนางแก้ว อันจอมราชันเป็นอันมากต้องการเช่นนี้ความเห็นและศีลข้อวัดปฏิบัติและชีวิตการเกิดในภพของท่านนี้ มันจะเป็นอย่างไร
ก็ถามดังนี้ว่าโอ้โหให้ของดีขนาดนี้ให้ผู้ที่จะให้ความสุขท่านเหมือนกับความสุขที่เป็นทิพย์อย่างนี้ ท่านยังไม่ต้องการถ้าอย่างนั้นเนี่ยท่านเกิดมาในโลกนี้เนี่ย ชีวิตมันจะเป็นยังไงพราหมณ์มาคันธียะเกิดข้อสงสัยขึ้นมาฉับพลันทันทีก็เลยถามพระพุทธเจ้าเมื่อพราหมณ์ถามดังนี้พระพุทธองค์จะทรงตอบว่าอย่างไรและเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็โปรดติดตามตอนที่2ของมาคันธียะยกลูกสาวที่งามยังกับนางงามจักรวาลเนี่ยให้กับพระพุทธเจ้าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไป